แปด พฤติกรรมเสี่ยงเป็นมะเร็งที่หลายคนอาจไม่รู้ หนึ่ง นอนดึกเป็นประจำ เป็นหนึ่งในพฤติกรรมเสี่ยงมะเร็ง การนอนไม่เพียงพอเนี่ยยังทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายอ่อนแอลง เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งต่างๆ ไม่ใช่แค่มะเร็ง สอง ดื่มเครื่องดื่มร้อนเกินไป เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งหลอดอาหารได้ เนื่องจากความร้อนจัดเนี่ยสามารถไปทำลายเยื่อบุหลอดอาหารทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังได้ สาม การกินอาหารไม่เกรียม เนื่องจากเมื่ออาหารไม่เกรียมเนี่ยสะสมอยู่ในร่างกายมากๆเนี่ยก็จะไปเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ มะเร็งเต้านม มะเร็งปอด แล้วก็มะเร็งกระเพาะอาหารได้เช่นเดียวกัน สี่ นั่งทำงานติดต่อกันนานๆ เพิ่มโอกาสเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ได้ เมื่อเราไม่ได้ขยับร่างกายเนี่ยก็จะไม่ได้เผาผลาญไขมันเท่าที่ควร ไขมันเลยสะสมที่สะโพก หน้าท้อง ไขมันสะสมเหล่านี้ที่อยู่ในร่างกายเนี่ยอาจกลายเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดมะเร็งลำไส้ได้ในที่สุด ห้า กินยาคุมกำเนิดเป็นเวลานาน เนื่องจากยาคุมกำเนิดมีส่วนผสมของฮอร์โมนเอสโตรเจน ถ้าได้รับฮอร์โมนชนิดนี้เป็นระยะเวลานานย่อมมีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านมเพิ่มมากขึ้น หก การอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีมลพิษสูง มลพิษทางอากาศโดยเฉพาะพวกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นหนึ่งในสาเหตุการเกิดมะเร็งปอด ไม่เพียงเท่านั้น ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งมีขนาดเล็กมากเมื่อเข้าสู่กระแสเลือดเนี่ยจะส่งผลต่อหัวใจและหลอดเลือดของเราได้เช่นเดียวกัน เจ็ด การกินอาหารแปรรูปมากเกินไป เช่น แฮม ไส้กรอก เบคอน กุนเชียง และลูกชิ้น เป็นอาหารก่อมะเร็ง เพราะมีสารก่อมะเร็งอย่างไนโตรซามีน และโพแทสเซียมไนเตรต ถ้ากินมากเกินไปเนี่ยก็จะไปเพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้และมะเร็งกระเพาะอาหารได้ แปด การกินน้ำตาลที่เกินพอดีอาจก่อให้เกิดโรคอ้วน ภาวะดื้ออินซูลิน และการอักเสบตามอวัยวะต่างๆภายในร่างกาย รวมถึงเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็งได้ ใครเห็นว่าประโยชน์กดหัวใจเม้นแชร์ให้ด้วยครับ